สวัสดีค่ะ วันนี้ยายตังเมจะมาต้มปลา วันนี้ได้ของดีมาพี่น้องจ๋า นี่ ผักขะแยงพี่น้องได้ของดี เริ่มจากตะไคร้ใบมะกรูดเฮาเลย ใส่แล้วก็บะเขือเทศพี่น้องบะเขือบะเขือเทศน้อยๆไหมสมๆไหม ใส่ลงไปเลย แล้วก็พริก พริกตำกับรากผักชีเฮาใส่เลยต้มให้มันเดือดให้บะเขือมันเปื่อยพี่น้องจ๋าใส่ซุปก้อนไปหนึ่งก้อนเพื่อความนัวค่ะ ตังมีใส่น้ำน้อยไปหน่อย เติมน้ำอีกหน่อยค่ะ เดือดแล้วจ้า ใส่ปลาของเราเลย ใส่แล้วอย่าคนนะคะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวมันจะคาว น้ำเราก็น้อยไปหน่อยแต่เราไม่เติมแล้ว เดี๋ยวปลาสุกมันก็จะยุบลงเองจ้า ปิดฝาปล่อยไว้ให้มันเดือดสักพักหนึ่งนะคะ ให้เนื้อปลามันสุกก่อนจ้า แล้วเราก็จะเริ่มปรุงรสกันแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงรสกันเลย ใส่น้ำปลาตามใจชอบเลยนะ ใครชอบเค็ม แล้วก็ผงนัวตามใจฉัน ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ผสมบันไดกับบีบบักนาวใส่อีกพี่น้องจ๋า เสียงเปาะแปะเปาะแปะแม่นหยังเด้อพี่น้องฝนตกฝนมาตกอีหยังบุยามนี่ยายใส่ไปหน่วยครึ่งพี่น้อง เพราะว่ามันส้มจากมะเขือเทศแล้ว อันนี้นางเอกของเฮาผักขะแยงกับต้นหอมจ้า หอมหอมพี่น้องจ้า พอดีหมู่กลับบ้านเอามาฝาก ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่ไหม หอมหอมผักขะแยงนาเฮาบ่แม่นผักขะแยงปลูกเด้อมันขึ้นตามธรรมชาติพี่น้องจ้าต้มแล้วแล้วตักใส่ถ้วยแซ่บพี่น้อง หอมหอมเลย มาเด้อผู้ใดอยาก ผู้ใดบ่กินผักขะแยงก็ขออภัยเด้อค่ะ แต่มื้อนี้ข่อยแซ่บหลาย หอมผักขะแยง คิดฮอดบ้านเนาะกินอยู่สองคน ต้ม ต้มปลาตัวเดียวพอพี่น้อง แซ่บๆ